สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราเจอกับช่องใหม่ของ Will Film Studio กันนะคะ Dance and React นะคะ
ใช่ค่ะ Yes sir.
โอเค อันดับแรกคงจะไม่รู้จักพวกเราว่าสองคนนี้เป็นใคร ขอแนะนำตัวก่อนละกันชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ น้องชมค่ะ จากโบนิตัสค่ะ
โอเค สวัสดีค่ะ แตงกวานะคะ จากโบนิตัสเหมือนกันค่ะ โอเค แนะนำตัวกันก่อนเลยทำความรู้จักกันก่อน โอเค แตงกวานะคะ ไม่รู้ว่าเป็นรุ่นพี่หรือรุ่นน้องสำหรับคนดูก็สวัสดีทุกคนนะคะ แตงกวา
กิ๊บ
21 ปีค่ะ เป็นเด็กเต้น แล้วก็เป็นครูสอนเต้นด้วยนะคะ แล้วก็น้องชมอ่ะรู้จักกับน้องชมกัน
ชม 19 ค่ะ พี่ๆทุกคนยินดีที่ได้รู้จักนะคะ วันนี้เป็นไลฟ์ที่เท่าไหร่ของเราแล้วคะพี่แตง
EP 1ของเราค่ะ โอเค อันนี้เป็นไลฟ์ครั้งแรกเนาะ โอเค ก็อาจจะแบบเขินๆหน่อยนะคะ
ใช่ค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรคะพี่แตง
วันนี้เราจะมา react คลิปเต้นกัน คลิปเต้นที่เราไม่เคยดู react เสร็จแล้วเราจะมีการสอนท่าเต้นด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ React ที่เราจะเอามาก็คือคลิปใน TikTok นะคะทุกคน เพราะว่าทุกคนก็ต้องมี TikTok อยู่แล้ว แล้วก็เอา TikTok ไว้ดูนั่นดูนี่ดูโน่น แล้วก็ต้องมีเคยเห็นคลิปเต้นกันบ้างแล้วนะคะ คลิปเต้นของต่างชาติค่ะ ไปไหนเรา เริ่มเลยไหมคะทุกคน
เรามาลองดูคลิปแรกกันก่อนแล้วกันเนาะ โอเค
Let's go ปัวเราได้ท่าแรกกันไปแล้ว ต่อไป
โอ้อ่ะดูดีดีอ่ะหลายๆคนชอบประสบปัญหากับท่านี้ไหม body wave
จริง แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับ feel ด้วยใช่ปะแบบเราจะทำ
ใช่
feel แบบไหนอะไรแบบนี้
จร
ปะเราอุ๊ยไอตา
ิง
โย่ อะไรวะ
คนนี้ดี คนนี้ใช้ร่างกายเลิศ
บัว เชี่ยอะไรวะ
บัวปัง
ไปแล้ว
อ้าว
โอ้โห
อือหือ
เออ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 
เนี่ย
โอ้เขามีสอนเราด้วยตัวนี้
ใช่ ซึ่งวันนี้เราจะมาเต้นตามเขาด้วยนะเพลงเนี้ย
ใช่ค่ะ อุ๊ยสองคนนี้เลิศอ่ะหนูชอบ
ใช่
เอ้าทุกคนคะมันเกิดอะไรขึ้นเอ่ย
แอบด
อ๋อมันหมดี แล้ว
อืม
คลิปแรกผ่านไปแล้วนะคะทุกค
อ่าอ่ะเดี๋ยวก่อนเรามาทำความรู้จักกับท่าเต้นนี้ก่อนแล้วกัน
น
อันนี้เขาเรียกง่ายๆเลยก็คือการ body wave
ครับ
ซึ่งหลายๆคนชอบประสบปัญหาไหมแบบโอ๊ย wave ตัวไม่เป็น wave ตัวไม่ได้ หลายคนชอบแบบไปพรวดเดียวเลย หลายๆคนจะแบบไม่สามารถ wave เป็น step ของเขาได้ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนแบบละเอียดกันเลย ว่าใช้ร่างกายส่วนไหนบ้างแต่หัวจรดเท้าเลยโอเค
ใช่ค่ะทุกคน
ไปค่ะคลิปต่อไป
แต่ที่ดูมาทั้งหมดนี่คือแบบไม่มีใครเหมือนกันเลยนะ Body Wave
ใช่ มันแล้วแต่ร่างกายคนแล้วแต่
ใช
feel คน
่ ไปเราคลิป2นะครับ ว้าว วิอันนี้ขอหยุดไว้ก่อนนะคะคือชมก็ทำไม่ได้นะจริงๆแบบอะไรอ่ะแบบ
อืม
รู้สึกว่ามันเทพมากในการทำท่านี้ มันชื่อท่าอะไรนะคะพี่แตง
มันคือ arm wave ค่ะ ง่ายๆเลยตรงตัวไปง่ายๆ arm wave ก็ wave แขน
อืม
ซึ่ง ก็ เรียนรู้กันได้เดี๋ยวมาเจอกัน
ใช่หนูว่ามันเพิ่ม skill มากกว่าอันเมื่อกี้อีก
ใช่
ต่อนะคะ
วินี่ใบคนนี้นักเต้น
อ๋อ
The Lab
คนที่เต้นเก่งๆใช่ปะ
อืม ใช่วงระดับโลก
เวยเชี่ย
อืม ทำไง
โย
โอ้
่
เก่งมาก โอเค น่ารักแล้วยังเก่งอีก ทำไงทำงี้
อันที่สอง ชมบ่ได้เลย
<laughs> โอ้โหแอบยากนะ arm wave เนี่ย
เอา อันที่สามต่อไปเลยลาว
อืม ตัดคลิปดีจังแบบ
อืม
หรือว่ามันเป็นกับรองเท้าเขา
นั่นดิ
โอ้ย step นิเทพ shuffle
ทัฟเฟิล
step แบบ เป็น basic นักเต้นนะแบบ
อืม
เป็นท่าแบบ basic basic เลยแต่ว่าก็ปราบเซียนหลายคนเหมือนกันเพราะว่าแบบ
เฮ้ยจริง
แอบสับสนบางคนแบบชอบสับสน shuffle กับ running man ทุกคนจะสับสนว่าเอ้ยมันทำยังไงแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาบอกว่ามันแตกต่างกันยังไง
อืม นอนลาวไปลาว โย่ ทำได้ไงก่อนเดินขึ้นบันไดพร้อมทำท่า
เท่อะแบบ ต้องยอมรับต่างชาติเลยนะเรื่องสเต็ปเท้าอะไรแบบเนี้ยแบบ
จริง
เขาเลิศจริง
เขาเต้นเขาก็เต้นสุดอีหลีเนาะโอ้ชอบชอบชอบ
เท่อะเราต้องทำคอนเทนต์แล้วแหละแบบนี้อะ
ปะเรา
<laughs> เต้นพร้อมกันเวอร์
จริง
โอ้ยเขาไม่กลัวตกบันไดหรอ
นั่นดิ เก่งเกิน
เออจังหวะที่ถอยหลังก็คือถ้าเป็นเราก็ ร่วง เอออันนี้เทพ
อุ้ยนี่เท่จริงไปลาว
อันนี้ advance แล้วนะไม่ใช่ beginner แล้วนะ
ใช่
เออ
จบแล้วครับคลิป3ของเรา
สับสุดๆไปเลย <laughs> สับเท้าอ่ะเออ โอเคอ่ะถ้าเมื่อกี้เขาเรียกว่า
ต่อไปคลิป 4
shuffle dance ก็คือการเตะเท้าไปด้านหน้าแค่นี้เลยง่ายๆแต่ว่าที่เราดูไปเมื่อกี้คือแบบ
อืม
advance แล้วไม่ใช่ beginner เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนแบบเริ่มต้นกันก่อนเป็นแบบ
อืม
beginner ไปค่ะคลิปต่อไปน้องชม
จริง ปะลาว อืม
อ๋อ step V อันนี้ก็ advance นะ
อุ๊ย
อันนี้ก็ advance นะเออ step V หลายๆคนทำยังไม่ได้เลย
หนูงงเลยนี่
<laughs>
เอ้ามันเหมือนที่เราทำด้วยเหรอ
อ่า
เราเคยทำไหมนี่ พี่แตง
ส่วนตัวพี่แตงอะเคยทำแต่ว่าคนอื่นไม่มั่นใจแต่ว่าอันเนี้ยแบบ advance แอบยาก
โอ้
ไม่แอบอะยากเลย
หนูว่าไม่แอบแล้วพี่แตง
<laughs> ยากเลยจ้าแต่ว่าเก่งเก่งชอบชอบ
ป้า ขอดูใหม่นะคะทุกคนเมื่อกี้สับสนวุ่นวายมาก
<laughs> เนี่ยเขาสอนด้วยแบบช้า
เออ โอ้โย
อ้าวสวัสดีพี่พิพัฒน์วิชาสุค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ เข้ามาดูนานหรือยังคะ
อื ม
ไม่ทันได้สังเกตเลย
แฟนคลับตัวยงนะเนี่ย
จริง
เข้ามาแบบคนแรก
คลิปสุดท้ายค่ะทุกคน let's go เปิดมา ท่านผู้ชายคงจะแบบว่า
อืม
เสียวสันหลังกันแล้วนะคะว่าเปิดมาก็ใช่
เซ็กซี่มากหุ่นแบบโอ้
เปิดมาก็หญิงสาวท่านหนึ่งเลยแหละ ต่อ
ชอบเพลงนี้นะ อืม ไปค่ะ เขามีกระดูกสันหลังหรือเปล่าคะ
นั่นดี
หุ่นดีเวอร์ ไปอีกอ่ะ
โย่
ว้า
ว่าแต่ไม่ใหญ่นี่เต้นดีจริง
ว โอ้พี่เขามีกระดูกสันหลังไหมคะแบบ โอ้หลังอ่อนมาก
อุ๊ย
สวยๆเออ เราจะทำได้กันไหมคะ challenge นี้ ไปไป
<laughs> ช อบ
booty work ไหมล่ะ
ชอบครับ กดไลค์ให้คนนี้
โอเค booty work ไหมล่ะตูดใหญ่เออไปอีกอ่ะเอยเออ เออ twerk นั่นนั่น ไหนชม
ว้าว อุ๊ย
อืมเออ ทำไงทีนี้เออ
จริง ว้าว ขอดูใหม่นะคะผม
รู้สึก ติดใจคนแรกมาก
ใช่ชอบคนแรกมากเลย
แล้วก็ชอบคนที่เป็นผู้ชายเมื่อกี้ อ่าคนที่เป็นแบบ สาวน้อยอ่ะ
มันเชิง twerk ด้วยเหรอ
เออมันเกี่ยวกัน
หรอ
ตูดอะเออ
แป๊บนึงนะ มันเหมือนการควงเลยอะ
ใช่ เริ่มต้นอะไม่ได้แบบอันนั้นขนาดนั้น
เออ
แต่หุ่นดีมากติดใจเออ
ใช่เออ เออ
พี่เขาอาจจะ หลังอ่อนเกินไปแล้วจ้าแม่
จริงครับ
นี่ทายาทฮิต อื
แล้วก็ขอดูคนสุดท้ายหน่อย
ม ติดใจคนนี้อะ ชอบ
งัดเหรอ
เขาเรียกว่า ควงนั่นแหละถูกแล้ว
คนนี้น่ารักว่ะ
อ่ะ ขอเพิ่มเติมดีกว่าเนาะ ขอเพิ่มเติมเป็นคลิป twerk จริงๆแล้วกัน อันนี้แบบเพิ่งแค่เริ่มต้น เดี๋ยวจะให้ดูแบบ
twerk ใช่ไหม
twerk ใช่ สักหนึ่งคลิป แล้วเดี๋ยวเราจะมาสอนท่าเต้น beginner ของ 5 คลิปเมื่อกี้กัน